วัดตะเคียนอยู่ที่ตำบลบางคูเวียง
ตั้ง
อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาหลายร้อยปีชาวบ้านจะเรียกขานกันอีกชื่อว่าเป็นวัดของหลวงปู่แย้มหลวงปู่แย้มเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องเครื่องรางของขลัง
ค่ะ ช ซึ่ง
และที่วัดนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้กราบไหว้บูชาหลายจุดเลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือการมาลอดที่ใต้โบสถ์ซึ่งเชื่อว่าการได้ลอดใต้โบสถ์นั้นถือเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะทางเข้าใต้โบสถ์ที่วัดตะเคียนจะเป็นการเข้าทางปากเสือและออกทางปากมังกรเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
ค่ะ การ ค่ะ ค่ะ
ด้านใต้โบสถ์ก็จะมีพระประจำวันเกิดและเรือของหลวงปู่แย้มที่ใช้ในตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อลอดใต้โบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วที่วัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้กราบไหว้อีกหลายจุดนะคะ
ค่ะ
เดินมาข้างโบสถ์ก็จะเจอกับมณฑปหลวงปู่แย้มให้ผู้มาเยือนได้กราบไหว้ติดกันก็จะมีศาลเจ้าแม่ประกายทองประกายมาศอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดตะเคียนแห่งนี้ค่ะถัดไปอีกจะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรอยู่ในวิหารหลวงพ่อธรรมจักรโดยชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากจึงนิยมมาขอพรกันเมื่อไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วที่นี่ยังมีตลาดน้ำให้ได้เดินเล่นชมวิถีชีวิตริมคลองกันอีกด้วยตลาดน้ำที่นี่ไม่ใหญ่มากของที่จะนำมาขายก็จะเป็นผักและผลไม้จะมีพ่อค้าแม่ขายนำเรือมาจอดและนำของขึ้นมาขายหรือบางคนก็ขายของในเรือ
ค่ะ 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 ให้ ตลาด ค่ะ
ที่นี่มีของให้เลือกรับประทานมากมาย
ค่ะ
ขนมของคาวของหวานมีครบ เมื่อซื้อเสร็จก็สามารถนั่งทานได้เลย
ค่ะ
เพราะที่ตลาดมีโต๊ะเก้าอี้ให้บริการอยู่ด้านบนค่ะ นั่งทานอาหารพร้อมชมวิวตลาดน้ำก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะใครที่ชอบเที่ยววัดและตลาดน้ำก็ลองแวะมาที่วัดตะเคียนดูนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันค่ะ
ค่ะ
แต่ร้านค้าและร้านอาหารจะเปิดเยอะในวันเสาร์อาทิตย์เรียกได้ว่าได้ไหว้พระทำบุญพร้อมเดินเที่ยวชมตลาดน้ำถือว่าเป็นสถานที่ที่มาทีเดียวได้ครบทั้งบุญและเดินเที่ยวซื้อของเลยล่ะค่ะ
ทิ ถือ
หากเพื่อนๆยังไม่มี plan ที่จะไปไหนในวันหยุดนี้แนะนำที่นี่เลยค่ะเดินทางง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แนะ ค่ะ แล้ว
สวัสดีค่ะ